สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเที่ยวสวนลาเวนเดอร์กันนะคะ เป็นอีกเอ่อสวนหนึ่งก็ พามา เที่ยวเราก็จะเห็นเนาะว่าจะมีดอกลาเวนเดอร์อยู่ข้างหลัง งดงามมากค่ะ ก็เดี๋ยวพาเดินไปฝั่งนู้น เป็นวันนี้พาทริปทัวร์ ทุ่งลาเวนเดอร์อีกเช่นเคยค่ะ ที่อังกฤษก็จะมีหลายหลายทุ่งเนาะ อันนี้เขาจะเรียกว่า Mayfield MayField Lavender ก็จะค่อนข้างใหญ่อยู่ อืม ก็จะมีข้างหลังนู้นเต็มไปหมดเลย บางที่ก็ออกแล้วจะส่วนข้างหลังนู้นยังไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่ แต่ว่าฝั่งเนี้ยจะออกดอกเป็นสีม่วงงดงามมากค่ะ ให้พวกเราได้เห็นอย่างนี้เนาะ อืม งามมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ลาเวนเดอร์ ทุ่งลาเวนเดอร์ที่เมฟิลด์นะคะ ก็ ช่วงนี้อังกฤษกำลัง summer ประเทศเขาก็เหมือนกับว่าให้เปิดให้คนได้ออกไป ไปท่องเที่ยวได้ภายในประเทศ ก็ได้ออกไป Kru Sandi ก็ได้ไปเที่ยวทำคลิปวิดีโอ ตามสถานที่ต่างๆเนาะวันนี้ก็ มาที่ ลาเวนเดอร์เมฟิล ก็อยู่ที่ ห่างจากเมืองเคนก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีขับรถ อยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าครอยดอนเนาะ อันนี้ก็ ก็จะเป็นทิวของเขาไงเวลาปลูกก็ก็จะทำเป็นทิวทิวเวลาออกดอกก็จะงดงาม
ก็เป็นทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะคะ พาพวกเราเดินเที่ยวชมกันค่ะ งดงาม สวัสดีค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะ
นี่ก็จะเป็น บริเวณ บริเวณเขาใหญ่กว้างมากหลายหลายไร่เลยค่ะ งดงาม เขาจะออกประมาณเดือน เดือนกรกฎา เดือนมิถุนาเดือนกรกฎากรกฎาสิงหาประมาณนี้แหละค่ะ อากาศกำลังกำลังร้อนกำลังดีก็งดงาม ผู้คนก็เข้ามาเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย เป็นช่วงที่อังกฤษเขาเปิดเมืองแล้วให้คนเดินทางท่องเที่ยวได้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเชิญแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไป ขอบคุณทุกๆคนวันนี้เราก็ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะที่มารับชมกัน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ